สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้2565ทุกท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวันที่9นะครับวันที่9เดือนตุลาคมขออภัยครับเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับผม มื้อนี้ก็ นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็เป็น แนวทางรัฐบาลไทยชุดเต็มแยกบนแยกล่างนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาก็เข่านะครับเข่า23นะครับผม เอาละครับสำหรับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขก็ขอฝากคำเตือนมาแนะนำนิดนึงครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวด วันที่16นี่นะครับผมก็มาเบิ่งสรุปนะครับสรุปของงวดที่ผ่านมานะครับชุดเต็มแยกบนแยกล่างงวดที่ผ่านมานะครับผม ก็ เข้าที่ล่างนะครับ เลขเข้าที่ล่างซึ่งเลขออก เลขที่ออกนะครับ04432นะครับ04432นะครับผม เลขบนหลุดนะครับเลขบนหลุดครับผมส่วนเลขล่างนะครับเข้าที่ ตัวรูด2นะครับ เข้า23นะครับผมเป็นตัวกลับนะครับเข้าเป็นตัวกลับนะครับผมส่วนหลักร้อยไม่เข้านะครับ3ตัวก็หลุดนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับที่โชคที่หมานกันนะครับผมที่โชคดีกันนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจน้ำนะครับผมงวดนี้ก็มาตามกันต่อนะครับ ของงวดวันที่16เดือนพฤศจิกายน2567นะครับไปตามกันเลยครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แน่สนับสนุนให้กำลังใจแอดเนินได้ครับเด้อจังไดก็ ฝากนะครับ ช่องน้อยๆว่าพันกดนะครับผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผม ท่านที่ชอบแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับตัวเลขเด็ดๆดีๆจากทางช่องนะครับผม ก็ สำหรับ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 เดือน 11 ปี 67 นี้นะครับผม เลขบนนะครับเด่น 7 กับ 4 นะครับ เลขบนเด่น 7 กับ 4 นะครับผมส่วน เจาะนะครับตัวเจาะก็มี 4 6 4 7 4 8 4 9 นะครับ ตัวเจาะนะครับ 4 ชุดด้วยกันเน้นที่ 4 6 กับ 4 7 นะครับเน้นที่ 4 6 4 7 นะครับ ส่วน ที่แอดชอบนะครับตัวที่แอดชอบนะครับพี่น้องก็คือ 47 นะครับ 47 ชอบนะครับชอบที่สุดนะครับ 47 ส่วนเลขล่างนะครับเลขล่างให้ที่8นะครับให้ที่8ให้ที่8ตัวเดียวนะครับพี่น้อง เน้นที่8เลยนะครับ8 8 1 8 2 8 3 8 4นะครับ เน้นที่81กับ83นะครับเน้นที่81กับ83นะครับพี่น้อง ชุดล่างชุดนี้ก็คิดว่า มั่นใจนะครับล่างชุดนี้ก็มั่นใจคือเก่านะครับผมส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยงวดนี้ก็มี5 7 9นะครับ5 7 9นะครับเน้น7กับ9นะครับ ได้เลขคี่นะครับงวดนี้ได้เลขคี่อาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้นะครับเลขคี่ก็คือเลข1เลข3นะครับที่ลงบลงนะครับผม ก็เอาตัวชุดที่ว่าน่าจะเข้าน่าจะเป็นไปได้นะครับคือ5 7 9นะครับเน้นที่7กับ9นะครับเน้นที่7กับ9นะพี่น้อง ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวก็7 4 9 7 4 6 7 4 9 9 4 7 9 4 6นะครับ นี่เน้นที่3ตัวเน้นที่7 4 9 9 4 7นะครับผมเลขชุดนี้เป็นชุดที่เดียวกันฉะนั้น แล้วคือ เลข3ตัวนี้ครับ7 4 9เนี่ยครับ6กลับได้นะครับผมไม่ต้อง6กลับครับแค่ เอาหลักร้อย9กับ7มาแค่นั้นครับเพราะว่า หลักร้อยงวดนี้น่าจะเป็นคี่นะครับเป็นเลขคี่นะครับผม หลักร้อยงวดนี้น่าจะเป็นเลขคี่นะครับ ครับ เลขคี่นะครับผม หลักร้อยนะครับ ว่าจะประมาณนี้นะครับผมพี่น้องก็ สำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 16 เดือน 11 ปี 67 นะครับผม ทวนอีกครั้งนะครับ บน 7 กับ 4 เน้นที่ 7 นะครับ เด่น 7 กับ 4 เน้นที่ 7 จับคู่ตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะจับคู่ได้ 47 4 46 47 48 49 นะครับ 46 47 48 49 เน้นที่ 46 กับ 47 นะครับ ส่วนล่างนะครับ ล่างก็คือ 8 เด่นที่ 8 นะครับ เด่นที่ 8 เน้นที่ 81 กับ 83 นะครับ ส่วน 82 กับ 84 เป็นตัวรองนะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับก็มี 579 นะครับ 579 เป็นเลขคี่นะครับ หลักร้อยวันนี้สูตรได้เลขคี่นะครับ งวดที่เราได้เลขคู่แต่ว่าบ่เอาศูนย์นะครับบ่เอาศูนย์นะครับ สามตัวนะครับ 746 749 947 แล้วก็ 946 นะครับ เน้นที่ 947 749 นะครับ 3 ตัวนะครับผม เน้นอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของงวด วันที่ 16 เดือน 11 นะครับนะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับผม ชุดสรุปก็จะอาจจะเป็นชุดนี้แหละครับ ชุดสรุปคิดว่านะครับน่าจะเป็นชุดนี้นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็รอถ้าเลขฝันนะครับผมเผื่อเลขฝันมีเลขฝันนะครับ ก็จะลงให้อีกเทื่อนะครับผม ก่อนวันหวยออกนะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านทุกคนนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขนี้เขาไม่หลุดได้พี่น้อง ชอบจัดนะครับ ขัดก็ผ่านนะครับ มากระจัดขัดกับผ่านนะครับ ก็ไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมให้กำลังใจแอดแนนะครับเด้อจังใดก็ได้กดไลค์กดแชร์นะครับคนละไลค์คนละแชร์ให้นะครับผมเป็นกำลังใจนะครับ จะได้มีแฮงมีกำลังใจหาแนวทางหาเลขหาสูตรใหม่ๆมาฝากพี่น้องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของงวดประจำวันที่ 16 เดือน 11 นะครับผม งวดที่แล้วเข้าเฉพาะ สูตรชุดเต็มนะครับโค้งสุดท้ายว่าได้เข้านะครับ ตัดเลขว่าถือนะครับ2 3ตัดออกนะครับผม ก็เลยบอเข่านะครับโค้งสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมาตัดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับ ประมาณนี้ครับก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันครับก็ให้โชคโชคร่ำร่ำรวยๆนะครับผมโชคหมานนะครับ ถูกหวยรวยเงินเป็นน้ำกันนะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใช้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับเงินไหลกองทองไหลเข้ากระเป๋าตุงทุกท่านสวัสดีครับ